สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มาเบื้องต้นที่สัญญากับไอ้ประสิทธิ์นะครับ อ้ายประสิทธิ์ บ่แม่นไอ้ ขอโทษ อ้ายประสิทธิ์ FC จากจังหวัดเลย ผมเป็นคนมีสัจจะอ้าย เว้าคือเฮ็ด บอกว่าถ่ายแต่คลิปมื้ออื่นก็คือมื้ออื่นครับผม ยากปานใดก็สิถ่ายให้นะครับ เพราะเวียกผมนี่มื้อหนึ่งสี่ห้าเวียกครับ มื้อหนึ่ง อ้ายเบิ่งคลิปผมโลด ผมไปไสผมก็ถ่ายคลิปเบิดนั่นแหละ <laughs> แต่มันต้องมีเวียกครับผม ต้องมีเหตุการณ์นะครับ เบิ่งคลิปแรกมื้อนี้ของมื้อนี้ก็ได้ครับ มื้อนี้ก็ไปนั่นไปนี่สารพัดครับ อ่ะ มาเบิ่งนี่นะครับ เป็นจั่งใด บ่ได้ย้ายโปเด้ เปลี่ยนแค่โปซื่อๆ สองมีดทองโปครับ เบิ่งเอา ผมขอบอกไว้ว่า ในประเทศไทยเนี่ย มีผมเนี่ยเฮ็ดผู้เดียว คนอื่นน่ะ ดีแต่ปาก เก่งขนาด คือบ่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ คันเก่งอะ แน่จริงเฮ็ดให้เบิ่งติล่ะ เว้าคักขนาด อันนี้บ่ได้เว้าแค่ในหมู่บ้านผมเด้ เบิดทุกคน แม้กระทั่งผู้มาเม้นอยู่ในช่องยูทูบผม ผมบ่อยากเว้าครับ ผมบ่อยากเกิดดราม่า บ่อยากเถียง โอ้ แล้วแต่ครับ บางเทื่อก็ลบข้อความไป ขี้คร้านรำไร หกสายตา ผมยกออกเด้อครับ อันนี้ มันวางไว้พี้ ยังถามว่าคนน้ำกรดแล้วหรือบ่ ยังบ่แล้วครับ บุญบ้างอยู่ ยังบ่แล้ว ได้ประมาณครึ่งสวนนี่แหละ คาดการณ์ว่าตัวนี้ยังบ่ได้เซาย่อยนะครับนี่ มาเด้ออ้าย บัดนี้ ลอกออกครับ ลอกเปลือกนี่ นี่ครับ อันนี้นี่ มันเป็นหยัง มันสิทายาบ่เข้าครับ มันสิบ่ได้ผล ผมใช้มีดกรีดยางเก่าหักเด้อครับ ฮะ ออก โอ้ย ดึงลอกยาง หนังยางออกก่อนครับ อาจจะโดนจักหน่อย มีดบ่เข้า คือมีดฟันยางตีกับผมบ่ได้ฝนเนี่ยตัวนี้ คือปล่อยไปเลย เพราะว่าคันฝนมันคมหลายมันสิบาดครับ มันสิเข้าเนื้อไม้ครับ โอ้ โทษที โทษที บ่เห็น มีเงาพร้อมบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดดีล่ะ เอา ทำใจเด้อ ให้เด้อ มีเงามือถือพร้อม อยู่คนเดียวก็เป็นซี้ล่ะครับ ขูดเลิกปานใด ก็สิถามแม่นบ่ครับ เอาแค่เปลือกนอก เอาเศษดิน เศษหิน เศษทราย บางเทื่อมันเป็นอันอย่างต่ำนะครับ เศษหิน เศษทรายออกครับ มันสิยืดอายุได้โดนปานใด จารย์ตี้ มันก็อยู่ที่เชื้อรานะครับ ระหว่างที่เฮ็ดนี่ก็ขออธิบายไปพร้อม มันบ่ได้เสียเวลา เชื้อรามันโหด มันเหี้ยมปานใด เพราะว่าคุมื้อนี้อุณหภูมิแต่ละจังหวัดบ่คือกันเด้ อุณหภูมิของจังหวัดบึงกาฬนี่ ยามมื้อเช้าสิมีหมอก ยามประมาณ 4 โมง 5 โมงเช้านี่สิร้อนอบอ้าว คล้ายๆ คือฝนที่ตกนี่ล่ะ อุณหภูมิแบบนี้เนี่ย มันเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของเชื้อรา เป็นหยังผมค่อยว่าจั่งซั้น อ้ายไปเบิ่งเห็ดเฟือง เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมอิหยังที่เขาปลูกอะ ในโรงเพาะอะ อ้ายเข้าไปมันสิอุ่นจุลูโลด นั่นคืออุณหภูมิที่เหมาะ มีความชื้น มีอุณหภูมิที่เหมาะ การเจริญเติบโตของเชื้อรามันสิไปเร็วมาก อ้ายเห็นแป๊บเดียวแค่นิดเดียว หรือบางเทื่อน่ะโผล่ไปอ้ายเห็น ที่จริงแล้วมันไปไกลแล้ว คันอุณหภูมิเหมาะสมกับมัน ในทางกลับกัน สิ่งที่มันย้านที่สุดคือลมกับแสงแดดนะครับ วิธีแก้ไขก็คือปลูกยางอย่าถี่หลาย จักเกรด 3 เกรด 4 ให้มีลมผ่านนะครับ และก็ให้มีช่อง ให้แสงแดดเข้า มันย้านครับ ตัวนี้ที่ยับยั้งการเจริญเติบโตได้ดี สังเกตแล้วสวนที่ปลูกห่างๆ จะบ่ค่อยมีหน้ายางต่างหลาย บางคนก็บอกมีพื้นที่น้อย พื้นที่น้อยเราก็มีวิธีแก้ไข ใช้ยาฆ่าเชื้อราซอย มันบ่มีทางออก มันบ่มีทางตันดอกอ้าย มันมีทางออกเสมอ เชื่อผมโลด ผมบ่ได้บอกว่าบ่ให้ปลูกห่างเด้ ผมบอกว่าทุกอย่างมันมีทางแก้ นี่คือคำเว้าของผม ความหมายบางอย่างนี่ เดี๋ยวเข้าใจกันผิดอีก ปลูกวันที่ 5 3 4 3นี่ก็ได้ครับ บ่มีปัญหา คันฮู้จักวิธีแก้ ควรลอกออกครับ ลอกนี่เห็นเนื้อแบบนี้ เห็นไหมครับ เอากว้างส่ำใด ก็ประมาณสักคืบหนึ่งก็ได้ครับ ประมาณสักคืบหนึ่ง หรือว่าหันอ้ายกรีดเปลือกหนาก็คืบครึ่งก็ได้ เพราะว่าเราต้องคำนวณถึงเดือนพฤษภาเด้ พฤษภาครับผม คำนวณให้ถึงเดือนพฤษภา ที่เว้านี่คือเว้ากับอ้ายประสิทธิ์นะ เพราะผมบ่มักที่สุดก็คือการโทรคุยโทรศัพท์ เป็นหยังมันบ่เห็นภาพ ง่ายๆ ซื่อนี่แหละ เว้าได้เบิดทุกอย่าง แต่ผู้ฟังเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง นี่ลอกนี่ ลอก ถามว่าเอาจนเลือดยางยิ้มบ่ บ่ครับ นี่ ขูดออก เป็นหยังยามันสิบ่เข้าครับ ยามันสิบ่ ถามว่าเข้าบ่ เข้าอยู่ แต่มันช้า มันบ่ทันใจ แล้วมันก็บางเทื่อมันบ่ทันเชื้อรา เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ก็ว่าผมตั๋วซั่นตั๋ว แม่นความผมบ่ เอา ทางนี้ก็ลอกเด้อครับนี่ นี่สิ ทางนี้ลอก เพราะเราต้องทามาถึงนี่เด้ นี่ เอาโทษที บ่ตรง ทามาถึงนี่ เพราะบ่ให้มันลามไปหน้าสอง ทางนี้ก็ต้องลอก บ่ให้มันลามมาหน้านี้ มันไปเป็นเด้ ถึงมันบ่มีขาก็ซ่าง โอ้ เลือดยิ้มแล้ว มีด <laughs> ถือว่า โอ้ย คันอ้ายกรีดเปลือกหนาก็เอาจักคืบครึ่งก็ได้เด้อครับอ้าย เราต้องเผื่อไปถึงเดือนพฤษภานะ เดือนพฤษภา ถามว่า เห็นบ่ครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ ทาได้บัดนี้ โอ้ย น้ำยางย่อยอยู่ก็ติดแป้ง ให้ทาข้างใต้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวติดแป้งมันทายาก ประมาณคืบหนึ่งได้ ประมาณคืบนิ้วกลาง เอากลางเลยนี่ คืบนิ้วกลาง ประมาณนั้น เอา เห็นปะ โอเค ทาบัดนี้ เอาแป้งทาได้บ่จารย์ตี้ แป้งทาได้ครับ แต่เปลือง แป้งไอ้ที่ทาหน้ายางนะ ผลมันหลาย มันดูดเอายาหลายครับ ยามันไปอยู่แป้ง มันไม่ได้อยู่หน้ายางนี่ อันแปรงสีฟันมันบ่เป็นหยัง ซ่าแน่ก็ต้องทำใจ ผมบ่ได้มาหลายเด้ ผมมานิดเดียว นี่ก็ใส่ได้ห้าต้นพุ้น ห้าต้น 10 ต้นพุ้น เห็นบ่ ผมทานี่ เห็นบ่ อ้อมมันนี่ เห็นบ่ พอผมกันไว้ บ่ให้มันไปหน้านี้ บ่ให้มันไปหน้านี้ กันไว้ เดือนพฤษภาเดือนมิถุนายนครับคำนวณไว้คันอ้ายเปลือกกรีดเปลือกหนาก็เผื่อไว้ในเด้อครับ จะเครื่องคืบก็ได้ เราต้องยืดอายุให้มัน หมายว่ากรีดไปพร้อมนะครับ ยืดอายุ ถามว่าตรงนี้สิหายบ่บ่หายเด้ ตายฮอดนี้ก็คือตายฮอดนี้เด้ นี่หมายถึงว่าตายแต่นี่เนาะนี่ฮอดนี้เห็นบ่ผมกรีดให้เบิ่งอ้ายเบิ่งคืนนี้แม่นบ่ ก็คือยังอยู่คือเก่าเด้ แต่ตรงนี้สิกรีดได้ต่อไปตรงนี้ตรงที่มานี่ก็สิกรีดได้ต่อไป มันก็สิออกเป็นที่อ้ายเห็นหั่นคือกัน ใส่คือว่ายางอันหน้าบ่ตาย มันเป็นแปลงทดลองครับ แปลงนี้นะ คันข่อยเว้าไปเจ้าก็สิว่าข่อยกวนส้นเท้าเจ้าอีก แปลงทดลองเนี่ย ข่อยบอกตรงๆโลด คันข่อยเห็นยางหน้าตายนี่ข่อยยิ้มปั๊บโลดแน่น มีต้นท้ายคลิปอีกแล้ว ฉันตัว เจ้ากำลังคุยกับผีบ้าอยู่ด้วยนี่เด้อเจ้ายังมาเบิ่งผีบ้าอยู่ด้วยนี่เด้อ คันเจ้ามาเบิ่งข่อยนี่เจ้าสิเข้าชมรมสมาคมคนผีบ้าเด้นี่ บอกไว้ก่อนโลดรับได้อยู่บ่ อาจจะได้เป็นสีไปศรีอยุธยานำกันเด้ บอกไว้ก่อนโลด บอกไว้ก่อน เดี๋ยวสิหาบ้าน นะครับมันซ่าไว้จานตี้ใส่แป้งก็แล้วแต่เจ้า คันใส่แป้งคนหันตัวนี้ได้ประมาณ2ต้นตัวนี้ <laughs> ได้ประมาณ2ต้นใส่สดนะครับใส่สด ผสมน้ำได้มาได้ครับผสมน้ำได้แต่ต้องเดาใจมันนะ มันสิอยู่คือบ่อยู่ ผสม1แก้วกาแฟต่อน้ำ ขวดโอ้ย ขวดน้ำไอ้ ขวดน้ำ10 บาทนะครับ600 ซีซี เทใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็เติมน้ำให้เต็ม ครับผมแก้วกาแฟ บางคนก็ว่าแก้วกาแฟน้อยกาแฟใหญ่มันที่น้อยที่ใหญ่จังใดมันก็ ขนาดแก้วกาแฟมันก็150 ซีซี เสื้อข่อยโลด หรือว่าสั่งกะ เอาขวดเอ็ม ปลากระป๋องก็ได้ ปลากระป๋องก็ได้ ปลากระป๋องมาตวงก็ได้ ปลากระป๋องนี่ก็สิประมาณสัก130 120 130 ซีซีประมาณนั้นนะก็พอได้อยู่ แต่เจ้าต้องเดาใจนะ ว่าเชื้อรากับยาที่เจ้าใส่มันพอกันมันทันกันบ่ นะ ถ้ามันจะยืดได้โดนส่ำใดนี่ก็ อยู่ที่เชื้อราครับ ว่ามัน ร้ายกาจส่ำใด อุณหภูมิในพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันอีก อีสานใต้ก็เป็นแบบนึงอีสานเหนือก็เป็นอีกแบบนึงภาคเหนือก็เป็นอีกแบบนึงภาคใต้ก็เป็นอีกแบบนึง เจ้าต้องไปศึกษา พื้นที่ของพวกเจ้า บ่แม่นข่อย บ่ได้บอกว่าของข่อยเฮ็ดดีเบิดเด้ ข่อยก็บอกแล้วว่า แต่ละหม่องแต่ละบ่อนบ่คือกัน จังหวัดเลยนี่น่าสิใกล้เคียงกับจังหวัดบึงกาฬ คันวิเคราะห์บ่ผิด มื้อเช้านี่น่าสิมีหมอก แม่นบ่ไอ้ประสิทธิ์ เจ้าเคยตื่นมาตอนตี 5 บ่ไอ้ประสิทธิ์ เจ้ามาเบิ่งหมอกมันดู มีหมอกบ่ ยามประมาณจัก 4 โมงเช้า 4 โมงเช้าหรือ 11 โมงนี่ มันฮ้อนอ้าวบ่ มันฮ้อนอ้าวบ่ ให้สังเกตมึงดู มันเป็นบ่ เป็นซี้เด้อ ถ้า เนี่ย มาทาตรงนี้บัดนี้ ตรงนี้เด้อ เชื่อบ่ คันผมเฮ็ดจังซี่แล้วมันจะเกิดหยังขึ้น ไอ้ประสิทธิ์ เป็นหยัง โปรสำรองผมต้องเพิ่มอีกเท่าหนึ่ง จาก 3 โปรเป็น 6 โปร เจ้าบ่เชื่อคำเว้าของข่อยแม่นบ่ เดี๋ยวข่อยสิมาถ่ายคลิปให้เจ้าเบิ่ง EP ต่อไป EP แรกนะ อันนี้ EP 2 นะ ต่อไป EP 3 EP 4 ไปโลด หาเบิ่งโลด เอาไปเชื่อความข่อย นิสัยข่อยนี่เฮ็ดให้คนเบิ่ง บ่มักเว้าให้คนฟัง แฮ่งเว้าให้คนสับ แฮ่งบ่มักคัก อ่ะ เรียบร้อยครับ จะได้หยอดน้ำกรดละ จะได้ไปเก็บ ระหว่างเอาไปเก็บนี่ ขอนิยายเพิ่มเติม ที่ย่างพาสวนนะครับ สวนยางผม เป็นหยัง สิเสริมเกร็ดความรู้ให้อ้ายประสิทธิ์เพิ่น ผมสิถ่ายให้เบิ่ง ว่ามันแตกต่างจากสวนอ้ายจั่งใด ผมสิบ่บอกเด้ ให้อ้ายคิดเอา ให้อ้ายส่งข้อความทางไลน์มาบอกผม ว่าอ้ายคิดคือกันกับผมบ่ พวกนี้ติดตามมีดนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หน้ายางที่ต้นนี้ติดตามมีด ต้นนี้คือกันครับ ติดตามมีดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดต้นครับ ติดตามมีด มีดกรีดยาง ถามว่า คือบ่รักษาจารย์ตี้ โอ้ย บ่แม่นว่าบ่อยากรักษาดอก คือเก็บไว้ถ่ายคลิป <laughs> เบิ่งอ้าย นี่สวนยางผมพาย่างไงเด้นี่ มันต่างจากสวนยางอ้ายตรงใด อ้ายพิจารณาเบิ่งดีๆ ครับ ยางผมออกแต่ละต้น อ้าย คันมีต้นแบบนี้หลายๆ ให้อ้ายใช้มีดเฉพาะกรีดได้บ่ กรีดก่อนหมู่ก็ได้ หมายถึงว่าต้นที่ผมทาให้เบิ่งเนี่ย เพราะว่าเชื้อรามันอาจสิติดไปต้นอื่นได้เด้ คันติดไปต้นอื่นอ้ายก็จะได้มาเฮ็ดแบบนี้แหละ เนี่ย ระหว่างที่เอานี้ไปเก็บนี่ ผมสิย่างถ่ายอ้ายเบิ่ง ให้เบิ่งทั้งซ้ายทั้งขวา เบิ่งช้าๆ ผมสิบ่บอกเด้ อ้ายวิเคราะห์เอาเอง มีคำถามว่าเป็นหยัง ผมมีเหตุผลครับ ทิฏฐิมานะครับ ผมเบิ่งปุ๊บ อ้ายถ่ายคลิปมาให้ผมเบิ่งหั่น ผมปาดตาเดียวผมฮู้เลย บ่เกิน 2 ปี เบิดสวน ยางอ้าย 1,600 แม่นบ่ <laughs> คันอ้ายอยากฮู้ และก็บ่อยากให้ผมเฉลย อ้ายไปเบิ่งเพลย์ลิสต์ข้อดีข้อเสียของ 600 กับ 251 มันสิตอบคำถามอ้ายทันทีเลย อยู่ในเพลย์ลิสต์นั่นล่ะ อ้ายเข้าไปเบิ่งโลด คลิปผมทุกคลิปมีคุณค่า มีประโยชน์ มีเหตุมีผลรองรับทุกคลิป บ่เว้าแต่ปาก เฮ็ดให้เบิ่งพร้อม สังเกตบ่ แปลงนี้เป็นแปลงทดลองนะอ้าย อย่าเอาอิหยังกับมัน นิยายมันหลาย เพราะบางเทื่อผมก็อยากฮู้ ผมก็บ่ได้ทานเชื้อรา บางเทื่อผมอยากฮู้ว่าเฮ็ดจั่งซี้ มันเป็นจั่งใด ระหว่างการทดลองผมบ่ค่อยเว้าให้ไผฟังดอก ผมอายคือกัน บางเทื่อมันล้มเหลว อันนี้ 600 นะ 1,600 เดี๋ยวนี้ไปเก็บก่อน จะได้หยอดน้ำกรดต่อ แล้วเด้ตัวนั้น แล้วแล้วครับ ที่ทาหั้น ถามว่าแล้วเฉพาะมื้อนี้แม่นบ่ บ่ครับ ยังมีอีก ยังมี EP ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ให้อ้ายเบิ่ง มีเป็น 10 EP เฮ็ดนี่นะ อ้ายบ่ต้องย้าน <laughs> คันอ้ายถามคำถามนี้ว่า แล้วโตบ่มีฮอร์โมนใส่บ่ ได้ใส่ได้ครับ แต่ยาน้ำยางบ่ออก เชื้อราตายแต่น้ำยางสิบ่ออก เพราะมันบ่มีฮอร์โมน ตอบคำถามอ้ายเนี่ย อันที่อยู่ในมืออ้ายอะ รักษาได้ แต่น้ำยางบ่ออก เข้าใจตามผมเว้าเนาะ และถ้าอ้ายใช้ฮอร์โมนหรือยาเร่งเนี่ย สมมุตินะ ถึงเบอร์ 5 ไปแล้ว มันก็บ่ออกคือกันเด้ เข้าใจบ่ อ่ะ เบิ่งครับ มันต่างจั่งใดจากสวนอ้าย อ้ายสังเกตเบิ่ง เป็นหยังผมค่อยบ่ตอบ เพราะอ้ายถูกเป่าหูมา ตั้งแต่ปลูกยาง หรือตั้งแต่เปิดกรีดยาง ผมก็บ่ฮู้ว่าถูกเป่าหูมาจักปีแล้ว ทิฐิมานะอ้ายมันสิสูง ผมเว้าไปปุ๊บ ผิดตับอ้ายทันทีเลย ผมเลยบ่เว้า ให้อ้ายเบิ่งเอา โอเคบ่ ฮอดเถียงแล้วครับ ผมตัดเลยนะครับผมจะได้เทยากลับขึ้นขวด ขวดผมนี่ผมเทไว้จริงๆเด้อเดี๋ยว ผมเทใส่ขวดนี้เด้อ เป็นอย่างผมไม่อยากให้มันระเหยทิ่ม เนี่ยผมเทจากขวดซอยเพชรนี่ครับเนี่ย มาใส่นี่ไว้ ผมไม่อยากให้มันระเหยทิ่ม นะครับ เดี๋ยวเข้าใจผิดว่าเอาไปผสมอหย่างเพิ่มบ่แม่นครับ ผมแค่ว่าอยากให้มันเหยเห็นถุงพลาสติกผมก็ปิดไว้ บ่ซั่นกลับมาอีกเทื่อนึงบ่เหลือเบิดเปื้อนเครื่องเด้ สารเคมีทุกชนิดมีการระเหยเป็นธรรมดา นะครับโอเคครับขอบคุณครับ